สวัสดีครับ พบกับผม ไบรอันตัน Makeup Artist นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วสำหรับพิธีรับปริญญา ผมกับเพื่อนๆ เลยนัดกันมาถ่ายรูปเพื่อบันทึกเรื่องราวดีๆ และความภาคภูมิใจครั้งนี้ครับ และแน่นอนครับ การถ่ายรูปหรือว่าการรับปริญญาก็จะต้องแต่งหน้ากันสักนิดหน่อย วันนี้ผมเลยจะมาสอนวิธีการแต่งหน้า เพื่อเข้ารับปริญญาในแบบของผมเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะลงสเปรย์ CC Cream ตัวนี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวเลยครับ เพราะว่าครีมจะเปลี่ยนตามสีผิวของเรา ไม่เวอร์แล้วก็ไม่วอกนะครับ และก็ยังกันแดดได้มี SPF 50 ตัวนี้ใช้ก่อนแต่งหน้าได้ ก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็ปกปิดริ้วรอยด้วยนะครับ และสารสกัดจากสเปรย์ก็จะช่วยบำรุงผิวด้วยครับ ต่อไปเราก็จะลงรองพื้นครับ โดยใช้ Revlon Photo Ready สีสว่าง และ Revlon Color Stay สีเข้ม ผมจะลงรองพื้นสีสว่าง บริเวณที่เราต้องการให้หน้าเนี่ยดูสูงขึ้น และลงรองพื้นสีเข้มบริเวณกรอบหน้า แล้วก็บริเวณสันจมูกนะครับ เมื่อเราเกลี่ยให้กลมกลืนกันแล้ว ผมก็จะใช้ฟองน้ำนะครับ ชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็กดทับบริเวณรองพื้นครับ วิธีนี้ก็ทำให้รองพื้นเนี่ยติดทนแล้วก็แน่นขึ้นครับ เสร็จแล้วก็แค่เซตด้วยแป้งฝุ่นครับ ในส่วนของคิ้วนะครับ ผมจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อน ค่อยๆเกลี่ยบริเวณคิ้วครับ จากนั้นผมก็จะใช้ Mascara Maybelline Hyper Curl สีน้ำตาล ปัดให้ขนคิ้วดูมีมิติมากขึ้นนะครับ บริเวณเปลือกตา ผมก็จะลงด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนเหมือนกันครับ จากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัด Mascara ครับ จากนั้นเราจะมา shading ด้วยผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นนะครับ เฉดที่เดิมกับรองพื้นสีเข้มเลยครับ อย่าลืมเฉดบริเวณสันจมูกด้วยนะ Shading เสร็จไปแล้ว ผมขอไฮไลท์หน้าบริเวณจุดเด่นนิดนึงนะครับ ค่อยๆปัดแล้วก็ใช้เฉดสีที่กลมกลืนกับผิวหน้ามากที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วในส่วนของริมฝีปาก ผมใช้ลิปสติกสีน้ำตาลชมพู เพื่อให้ได้สีริมฝีปากที่ธรรมชาติครับ แต่งหน้าเสร็จแล้วที่เหลือก็อยู่ที่เครื่องแต่งกายกับทรงผมครับ โชคดีที่วันนี้เพื่อนๆมาช่วยกันแต่งตัว มิฉะนั้นผมคงเหงาแน่เลยนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Fanpage Follow Instagram Socialcam แล้วก็ YouTube กันได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
Out in the harbor, the ships come in, it's Christmas time. Out in the harbor, the ships come in, it's Christmas time. It's Christmas time. It's Christmas time.